คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับส่งท้ายปลายปีในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้ว่าดวงการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้และก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับเปิดไพ่ขึ้นมาในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารมีไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ราชาแห่งถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานที่มั่นคงนะครับแต่จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขมีเรื่องไม่สบายใจนักหรือมีความวุ่นวายในเรื่องงานเกิดขึ้นนั่นก็เพราะคนอื่นเอาปัญหามาให้เอาความเดือดร้อนมาให้นั่นเองคนเกิดวันอังคารจะต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆอย่างมีสติจึงจะผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีและมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้จะมีบางคนที่คิดลงมือมีอะไรเป็นของตัวเองทำอะไรเป็นของตัวเองก็จะได้ลงมือทำอย่างจริงจังสักทีจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือว่าอาจจะมีไอเดียดีๆมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำมันอย่างเป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคนเกิดวันอังคารด้วยครับในเรื่องของการทำงานมีไพ่ราชินีแห่งคทา ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความก้าวหน้าอย่างมั่นคงในเรื่องงานครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้ความช่วยเหลือในเรื่องงานกับคนเกิดวันอังคารเป็นอย่างดีจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีจะทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถเห็นศักยภาพให้จับงานใหญ่ให้ทำงานสำคัญมีโอกาสได้ก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำอยู่ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่8คทาจะพูดถึงการก้าวกระโดดในเรื่องงานของคนเกิดวันอังคารนะครับบางคนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปดูงานไปติดต่องานหรือใครที่กำลังจะเปลี่ยนงานย้ายงานจะไปเจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่บางคนที่ตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็จะเป็นช่วงเวลาเป็นจังหวะเหมาะๆที่จะได้เดินทางไปครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการที่ทำอยู่อาจจะมีปัญหาบ้างแต่แก้ไขได้จัดการได้รับมือได้นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจที่ทำขยับขยายเติบโตก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาจุกจิกเหนื่อยใจนะครับแต่การค้าการขายจะดีบางคนปิดการขายล็อตใหญ่ได้หรือเรียกได้ว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าโดยเฉพาะคนที่ส่งออกหรือคนที่นำเข้านะครับเอาสินค้าจากต่างประเทศต่างแดนมาขายก็จะขายดิบขายดีเป็นพิเศษครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ16จนถึง31ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆในเรื่องงานครับการงานโดดเด่นครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงถ้าเจ้าชะตาเป็นหญิงการงานจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับเติบโตรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานถ้าเจ้าชะตาเป็นชายนะครับก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจ้านายโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นสุภาพสตรีจะให้ความเมตตาช่วยเหลือสนับสนุน และก็มีเกณฑ์จะเติบโตในหน้าที่การงานไม่แพ้กันครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับถ้าใครที่กำลังหางานครับหรือว่าตั้งใจจะเปลี่ยนงานต้องบอกเลยว่า16จนถึง31ธันวาคมนี้เป็นจังหวะเหมาะๆนะครับหากสมัครงานก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับดวงชะตาการงานผ่านไปครับส่งท้ายปลายปีเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้าง16จนถึง31ธันวาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง16จนถึง31ธันวาคม2567ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าการเงินจะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องดีๆเนี่ยมีไพ่ราชาแห่งเหรียญครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคงทางการเงินของคนเกิดวันอังคารครับการเงินจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่จับเงินก้อนโตนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะ มีเงินก้อนมีเงินเก็บครับบางคนมีเกณฑ์จะเปลี่ยนสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้ในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้บางคนมีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินนะครับหรือว่าการมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินครับไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆทรัพย์สินเพิ่มพูนใครที่ตั้งใจจะซื้อรถซื้อบ้านจะทำได้สมหวังสมใจใครที่เคยเช่าบ้านอยู่แล้วอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับบางคนมีเกณฑ์จะสมหวังได้ซื้อได้ในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้เลยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับการเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือและยังเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารจะมีทรัพย์สินที่เพิ่มพูนมากขึ้นด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่5ดาบไพ่ใบนี้จะเตือนครับให้ระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกการผิดใจกับคนเพราะมีเรื่องเงินเป็นเหตุหรือคนอื่นเอาความเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้นะครับ ทำความเดือดร้อนให้เราเดือดร้อนได้ต้องระวังให้ดีคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับอย่าไปค้ำประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ครับไม่งั้นปัญหาจะตามมาครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 นะครับส่งท้ายปลายปีมาดูกันว่าคนเกิดวันอังคารจะมีโชคไหมนะครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีนะครับหรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารครับไพ่เดอะสตาร์ดวงดาวแห่งความหวังจะพูดถึงการมีโชคลาภได้ครับและไพ่10เหรียญจะพูดถึงความร่ำรวยความมั่งมีบางคนมีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีได้นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้เรียกได้ว่าเสี่ยงโชคมีโอกาสรวยคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับในดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันอังคารนะครับต้องบอกว่าโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนั้นนะครับจะมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุในบ้านนะครับนำพามาให้ไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงความฝันลางสังหรณ์นะครับ หรือว่าการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนจะนำสิ่งดีมาให้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเพราะฉะนั้นคำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนั้นทำดีกับผู้คนรอบข้างคิดดีทำดีพูดดีดูแลบุพการีในบ้านนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ในครอบครัวให้ดีก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอังคารได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความโชคดีหรือว่าโชคลาภนั้นนะครับเรากะเกณฑ์เรื่องของเงื่อนเวลาไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือมันทำความดีมันสะสมบุญบารมีนะครับและเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราเองครับดวงโชคลาภผ่านไปครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับต้องบอกว่าอาจจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ใช้ชีวิตให้สมดุลไพ่สี่เหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องนะครับ ของอาการปวดเมื่อยต่างๆโรคออฟฟิศซินโดรมรวมถึงนะครับโรคที่มาจากความเครียดสะสมนะครับต้องระวังให้ดีไพ่ราชินีแห่งดาบครับจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลหรือว่าโรคลำไส้อุดตันท้องผูกนะครับซึ่งเชื่อมโยงกับความเครียดของคนเกิดวันอังคารได้ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่สเตรงนะครับหรือว่าหญิงสาวกับราชสีห์จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทำงานหนักทำงานหักโหมพักผ่อนน้อยนะครับจะมีโอกาสล้มเจ็บล้มป่วยได้คนเกิดวันอังคารครับส่วนเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่มีนะครับโล่งใจได้เบาใจได้นะครับแต่ก็ขอให้มีสติอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับขอให้มีสติรู้ตัวในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอและดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาทนะครับใครที่ใช้ชีวิตไม่สมดุลก็ลองปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันสมดุลนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับส่งท้ายปลายปี 2567 นี้ในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้เรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคาร 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้มีไพ่3ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องความรักในเรื่องเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นการมีข่าวดีความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาใครที่กำลังคบหาดูใจอยู่ต้องบอกว่าจะเป็นเวลาที่คุณนั้นเอาชนะใจคนที่คุณนั้นคบหาอยู่นะครับและก็เรียกได้ว่าจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้ไพ่6คทาจะพูดถึงการเอาชนะใจนะครับคนที่ดูใจคนที่คบหาไพ่1เหรียญจะพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเรียกได้ว่าใครที่คบหาดูใจกันอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนสถานะเรียกว่าแฟนได้เรียกว่าคนรักได้นั่นเองส่วนใครที่เป็นคนรักกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้ว16จนถึง31ธันวาคมนี้นะครับบางคู่จะมีข่าวดีมีการพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือว่าได้ของขวัญของกำนันที่ถูกใจจากคนรักนะครับบางคนจะได้เห็นข้อดี บางอย่างในตัวคนรักของคุณจากสถานการณ์ที่เข้ามาในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ในแบบที่คุณนั้นไม่เคยได้เห็นมาก่อนครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าคนโสด มีเกณฑ์จะได้สละโสดจะมีใครบางคนเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่และเป็นการเริ่มต้นที่ดีเจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่นะครับและเรียกได้ว่าจะเป็นคนที่คุณนั้นรอคอยหรือตามหามานานนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับเรียกได้ว่าดวงความรักชื่นมื่นครับคนเกิดวันอังคารส่งท้ายปลายปีในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นได้พบความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากขัดสนสิ่งดีใดๆก็ขอให้ใช้พลังใจที่ดีในการไขว่คว้ามาครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ